สวัสดีครับวันนี้ผมจะขอแนะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามนครปฐม เป็นล็อกเก็ตพรายกุมารปิดตาซึ่งไม่ค่อยเคยได้เห็นกันผมนี่บูชาหลวงพ่อเต๋อยู่นะครับ หลวงพ่อเต๋ดำรงขันระหว่าง 2434 ถึง 2524 พระอุปัชฌาย์และอาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกผู้เกรียงไกร และพระอาจารย์ที่โด่งดังอีกรูปหนึ่งของท่านคือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง นี่คือล็อกเก็ตหลวงพ่อเต๋คงทองที่หาได้ยาก ด้านหลังนี้เป็นพรายกุมารปิดตา สังเกตให้ดีนะครับหลวงพ่อเต๋ท่านลงอักขระ ไว้ที่รอบพรายกุมารนี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมล็อกเก็ตนี้ ประสบความโชคดีมีชัยครับ